สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนกลับมาพบกับรายการ Fund Pointer Flagship นะครับวันนี้เราก็เดินทางมาที่บลจ. เคเอส นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมีการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากทุกคนแน่นอนผมจิติพลพฤกษาเมธานันท์นะครับวันนี้เป็นพิธีกรนะครับแล้วก็ผู้ดำเนินรายการของ Fund Pointer Flagship นะครับในนี้เราเดินทางมาถึงบลจ. เค เอส นะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากบลจ. เค เอส นะครับก็คือคุณแก้ววีรพลตรีเพชรนะครับเป็นผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์การลงทุนนะครับมาแนะนำการลงทุนดีๆให้เราสวัสดีครับคุณแก้ว
สวัสดีครับดรครับ
ครับก็วันนี้นะครับแน่นอนว่าพอเวลาเรามาถึงบลจ. เค เอส เนี่ยก็มีหลายๆการลงทุนที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าพอเวลาพูดถึงการลงทุนในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงการลงทุนหลายอย่างนะมีหุ้น tech นะครับมีหุ้นจีนนะครับหรือว่ามีการลงทุนในสาย income แต่พอพูดถึงบลจ. เค เอส เนี่ยหลายคนก็จะพุ่งไปเลยว่าเขามีกองทุนจีนที่น่าสนใจแล้วก็ไซส์ใหญ่มากๆก็คือ K-CHINA นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันว่าการลงทุนในหุ้นจีนนะครับผ่านกองทุน K-CHINA เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจแล้วก็เหมาะจะเป็นหนึ่งในการลงทุนที่เป็น flagship ของบลจ. เค เอส ในช่วงไตรมาสสองหรือเปล่าก่อนที่เราจะไปนะครับหลายคนบอกว่าไม่รู้จัก K-CHINA เลยอยากจะให้คุณแก้วเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆนักลงทุน หน่อยครับว่ากองทุน K-CHINA ของบลจ. เค เอส เนี่ยลงทุนยังไงมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็สำหรับกองทุน K-China นะครับเรามี Master Fund ก็คือกองทุน เจ พี Morgan China นะครับซึ่งกองทุนนี้เนี่ยเขาเน้นลงทุนในหุ้นอยู่สามธีมนะครับก็จะมีธีมเทคโนโลยีธีม Carbon Neutral แล้วก็ธีม
ครับ โอเค
Consumption นะครับซึ่งแน่นอนว่าสามกองนี้เนี่ยมันเป็นธีมที่ลงทุนได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาถ้าเรามองย้อนกลับไปสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
โดนกดหนักมากนะครับรัฐบาลจีนมีการออกนโยบายมาเยอะแยะเลยแต่ตอนนี้นโยบายพวกนี้ครับผ่อนคลายไปหมดแล้ว
ครับ
หุ้น tech จีนเริ่มกลับมาใช่ไหมครับธีม carbon neutral เนี่ยชัดเจนมากจีนต้องการที่จะเป็น net zero หรือว่าลดการใช้คาร์บอนให้เป็นศูนย์เนี่ยภายในปี
อืม
สองพันหกสิบ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศจีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการปล่อยคาร์บอนเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่เขาจะทำให้เป็น net zero ได้เนี่ยเขาต้องมีการลงทุนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นธีม carbon neutral เนี่ยอยู่กันได้ยาวๆบนกองนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับธีม
อืม
consumption หรือการบริโภคประเทศจีนเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมากแล้วตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเขาโตขึ้น รายได้ของประชากรก็เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายการบริโภคเนี่ยเขาก็เริ่มจะซื้อของจากแต่ก่อนเขาจะซื้อของถูกๆเขาเริ่มมาซื้อของที่แพงเยอะขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นธีมการลงทุนของเราเนี่ยก็จะเป็นเน้นในบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากนี้จากการบริโภคเรื่องของ
ครับ ครับ
consumption upgrade เพิ่มขึ้นขึ้นนั่นเองนะครับ
อืมก็ฟังดูจาก แนวโน้มการลงทุนนะครับแล้วก็กลยุทธ์ของการลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่า K-CHINA เนี่ยก็ถือว่าดูดีมากเลย แล้วก็ผู้จัดการกองทุนในส่วนของ เจ พี Morgan เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีแนวคิดสำหรับการลงทุนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยมันดันไม่เป็นไปตามที่แบบนักลงทุนหวังเลยนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลงมาตลอดนะครับอยากจะให้คุณแก้วลองอธิบายหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วปัญหาหลักของกองทุนนี้มันคืออะไรคือปัญหามันอยู่ที่ เจ พี Morgan หรือว่าปัญหามันอยู่ที่ตลาดหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับของกองทุนนี้นะครับ
ครับผมก็จริงๆการลงทุนในประเทศจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้าง
ครับ
challenging พอสมควรนะครับคือช่วงนี้เขามีข่าวดีมันก็จะมักจะมีข่าวร้ายอะไรมา
ฮะ
offset เสมอนะครับช่วงที่หุ้น
อ่า
tech มาดีๆหุ้น
<laughs>
tech โลกมาดีๆหุ้น tech จีนโดนกดใช่ไหมครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวโควิดซึ่งทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวจีนน่าจะค่อยๆทยอยผ่อนคลายก็ไม่มาสักทีใช่ไหมครับแต่อยู่ดีๆเดือนพฤศจิกาบอกจะผ่อนคลายก็ผ่อนคลายปลดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยจนมาถึงเดือนประมาณสักสามเดือนที่ตลาดหุ้นจีนขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากที่เขาปลดล็อกโควิดเพราะฉะนั้นเรามองว่า
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
opportunity ในการลงทุนเนี่ยที่มันเคยกดดันมาช่วง สองถึงสาม ปีก่อนเนี่ยของจีนนะครับมันหายไปเยอะมากและเนี่ยน่าจะเป็น
อืม
cycle ใหม่ของตลาดหุ้นจีนซึ่งนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยเขาบอกจีนทุกคนบอกเฮ้ยมันไม่น่าลงทุนนะเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างเรื่องของทั้ง geopolitical เรื่องของการทะเลาะกันระหว่างจีนอเมริกาใช่ไหมครับมี story เยอะมากเลย
อืม
มีเรื่องไต้หวันเข้ามาอีกแต่ถ้ามองจริงแล้วเนี่ย หุ้นทั่วโลกที่ที่คนถืออยู่เนี่ยตลาดหุ้นจีนเป็นตลาดที่คนถือน้อยมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามองว่าจริงๆแล้ว opportunity การลงทุนของจีนจากนี้ไปนะครับ จี ดีพี
ฮะ
โตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆมีเป้าหมายการเติบโตที่ชัดเจนและราคาถูกด้วยเนี่ย
อืม
เรามองว่าถ้านักลงทุนสามารถถือได้นะครับแล้วก็มองข้ามช่วงสั้นๆที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาเป็น noise เข้ามาในตลาดทำให้ เอ็น เอ วี มันสวิงเนี่ยแต่ถ้าถือยาวๆเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้ผมสรุปสั้นๆนะครับก็จุดแรกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับที่เมื่อกี้คุณแก้วพูดมาก็คือภาพของการลงทุนจีนเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยจะมีจุดแตกต่างจากหุ้นทั่วโลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องการใช้นโยบายโควิดคือคนอื่นเขาเปิดกันแล้วไงแต่ว่าที่นี่ยังไม่เปิดแล้วก็เพิ่งจะมาเปิดเมื่อประมาณช่วงปลายปีที่แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปีนี้เขาไม่ได้กลับไป
ใช่ ครับ
zero COVID นะครับหรือว่าไปกลับไปติดลบอีกหนึ่งทีเนี่ยโอเคมันก็มีความเป็นไปได้สูงที่กลุ่มธีมของทางฝั่ง เจ พี Morgan เนี่ยจะสามารถฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็อย่างที่สองที่มีความแตกต่างก็คือในเรื่องของพวกเทคโนโลยีนะพึ่งเทคโนโลยีของทางจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะแตกต่างในฝั่งกับของสหรัฐเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง geopolitics อยู่นะครับก็ทำให้
อืมถูกครับ
ฝั่งของอเมริกานี่อาจจะเห็นแบบโอ้ พี อี expand ได้อย่างรวดเร็วเลยแต่ว่าพอฝั่งของจีนเนี่ยติดว่านักลงทุนอเมริกันก็เข้ามาซื้อไม่ได้บางทีก็รู้สึกว่ามีความกังวลอยู่ก็เลยทำให้ ราคาเนี่ยมันไม่ได้ปรับตัวขึ้นมาหวือหวาเหมือนในฝั่งของอเมริกานะครับแต่จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเนี่ยก็คือเราเห็นการปรับตัวเคลื่อนไหวของตลาดทุนจีนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดอ่ะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ย เจ พี Morgan เขาก็ต้องมีการปรับสัดส่วนการลงทุนหรือว่ามีปรับกลยุทธ์อะไรบ้างอยากจะให้คุณแก้วแนะนำเพื่อนนักลงทุนหน่อยครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง เจ พี Morgan เขาได้ทำอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ได้ครับ ก็เริ่มจากธีม tech ก่อนเลยนะครับ ช่วงที่มีปัญหาเรื่องนโยบายที่เขาออกมาเนี่ยหุ้น tech ลงมาเยอะๆ สิ่งที่ทาง fund manager ทำอย่างแรกคือลดพอร์ตตรงนี้ไปก่อนนะครับ ลดความเสี่ยงไปก่อน แต่ตอนนี้เนี่ยพอปัญหาเรื่องนโยบายต่างๆมันลดน้อยลงนะครับ แล้วประกอบกับบริษัทเหล่านี้เริ่มปรับตัวเพราะเขาอยู่กับภาวะโควิดมานานมากนะครับ เขาไม่สามารถที่จะ sustain ตัวกำไรได้ เขาเริ่มลด cost ครับ พอเขาเริ่มลด cost เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ margin เขาเริ่มที่จะโตขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า looking forward ไปนะครับธีมเทคโนโลยีเนี่ยราคาถูก แล้วก็ตัว margin น่าจะเยอะขึ้นกำไรน่าจะมานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทาง fund manager มองว่าเอ้ย ปัจจุบันเนี่ยพอร์ต tech น่าสนใจมาก เขาเริ่มที่จะโหลดตัวหุ้น tech เข้ามากับในพอร์ตอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปธีมที่ สอง อย่างคาร์บอนนะครับ คาร์บอนเนี่ยเป็นธีมที่เราบอกว่ามันอยู่ได้ยาวๆใช่ไหมครับรถยนต์
ครับ
อี วี เราพูดกันมาเยอะมาก ในจีนโตเยอะ ในบ้านเราก็เริ่มโตนะครับ งั้นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ อี วี เนี่ยทำได้ดีนะครับ มีหลายกลุ่มที่ทำได้ดีโดยเฉพาะกลุ่มแบตเตอรี่ งั้นสิ่งที่ทาง fund manager ทำก็คือ พวกนี้ขาย take profit ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปเข้าในหุ้นที่ราคามันยังไม่ขึ้นมา ซึ่งก็จะไปเข้าสู่ธีมที่ สาม ครับ ธีมที่สามเนี่ยคือ consumption ปีที่แล้วที่มีโควิดเนี่ยครับ
ครับ
consumption มันโตยากมากเพราะคนออกจากบ้านไม่ได้ถูกไหมครับ
อ่า
ทีนี้พอเขาปลดล็อกปุ๊บเปิดเมืองเนี่ยตัว consumption จะกลับมา งั้นการ rotate ออกจากหุ้นที่เป็น carbon neutral นะครับ พวกที่ พี อี สูงๆ ราคาแพงๆกำไรเยอะๆเนี่ยเข้าสู่ธีม consumption ที่ราคาโดนกดมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ทยอยเก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับ พอร์ตของ เจ พี เอ็ม China เนี่ยถือว่าค่อนข้าง dynamic แล้วก็ปรับเข้ากับสถานการณ์ได้ดีทีเดียวครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสรุปง่ายๆเลยก็คือภาพรวมของการลงทุนเนี่ยก็จะมีบางส่วนแหละที่ก็ รับแรงกดดันจากในส่วนของการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าภาพรวมของเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็การปิดเมืองไปนะครับก็มีคัดลอสกันไปบ้างแต่ว่าส่วนที่ได้กำไรนะครับก็คือส่วนที่ เน้นเทคโนโลยีด้านพลังงานทางเลือกอ่าซึ่งตอนนั้นก็ take profit มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมเคลียร์ position เพื่อการเปิดเมืองเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของนักลงทุนเนี่ยจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือในอนาคตไตรมาสที่สองเนี่ยเราฟันกันไปเลยนะครับว่าความเสี่ยงสำหรับการลงทุนในกองทุน
ใช่ครับ
K-CHINA เนี่ยสำหรับคุณแก้วคิดว่าคืออะไรนะครับแล้วก็โอกาสสำหรับนักลงทุนเนี่ยอยู่ตรงไหนหลายคนบอกว่าโอเคติดกองนี้มาสองปีแล้วนะครับราคานี่ จำได้ว่าแต่ก่อนสิบกว่าบาทอ่า เอ็น เอ วี นี่สิบเอ็ด สิบสองนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงสิบบาทเลยนะครับ ทำยังไงดีสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ยังไม่มีเนี่ยควรจะมองการลงทุนนี้ยังไงบ้าง เข้าเลยดีหรือว่าทยอยซื้อดีครับ
ครับจริงแล้วต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนก็คงเจอเยอะนะครับแล้วก็เข้าใจได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยปีที่ตลาดหุ้นจีนมันไม่ perform จริงๆนะครับ อย่างแรกที่อยากบอกก็คือใจเย็นๆนะครับหุ้นจีนเนี่ยเราเชื่อว่ากลับมาแน่ๆ story เขา back up ไว้ค่อนข้างดีนะครับการเติบโตในปีนี้เนี่ยประเทศจีนน่าจะเป็นประเทศที่เติบโตได้ดีกว่า develop market อื่นๆด้วยซ้ำไปนะครับแต่ตัวหุ้นมันก็จะมี story ของมันนะครับซึ่งถ้าใครที่ติดอยู่ก็ผมขอแบ่งเคสละกันคนที่ยังมีหุ้นจีนไม่เยอะนะครับใช้โอกาสนี้ทยอยในการสะสมนะครับหุ้นจีนอย่างที่ผมบอกขึ้นมาตั้งแต่พฤศจิกาถึงมกราใช่ไหมครับ
ครับ
กุมภามีนาเริ่มที่จะชะลอตัวเริ่มที่จะปรับฐานลองดูจังหวะนี้นะครับสะสมเข้าพอร์ตเพิ่มได้นะครับในเคสที่มีเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้ลองมาดูว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเยอะระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าเรายังไม่ทำอะไรมากนะครับรอให้ เอ็น เอ วี มันขึ้นไปแล้วอาจทยอยลดพอร์ต diversify ไปลงทุนในกลุ่มอื่นแต่ถ้าเผื่อว่าถือสักถ้ารับความเสี่ยงไม่สูงนะครับมีอยู่สัก
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมองเป็นจังหวะ trading ก็ได้ช่วงที่มันลงมาก็ซื้อเพิ่มพอขึ้นไปแล้วก็
อืม
take profit นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของนักลงทุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าถือยาวๆได้นะครับหุ้นจีนน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ได้รับผลตอบแทนดีที่สุดในกลุ่ม การลงทุนทั้ง develop market และก็ emerging market ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการลงทุนที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นภาพ หนึ่งในไม่กี่เศรษฐกิจนะที่สามารถฟื้นตัวได้ภายในปีนี้นะครับ แล้วก็จริงๆก็เป็นหนึ่งในธีมที่ทำให้การลงทุนในฝั่งของเอเชียเนี่ยสามารถกลับมาได้ สมมุติว่าถ้าเกิดมองกระโดดข้ามไปนิดนึงบอกว่าโอเคหลายคนบอกว่า K-CHINA เนี่ยก็ shortlist ไว้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกองทุน China อื่นๆนะครับหรือว่าลงทุนในจีนอื่นๆเนี่ยของบลจ. เคเอสเนี่ยมีกองทุนไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับกองจีนเนี่ยเรามีสามกองนะครับกอง K-CHINA ซึ่งจะเป็นลงทุนในทั้งใน China A Share H Share นะครับคือทั้ง Onshore และ Offshore ของจีนเรามีอีกกองหนึ่งก็คือ เค ซี ซี ที วี นะครับอันนี้จะเน้นบน A Share อย่างเดียวก็จะเป็นเน้นหุ้นจีน Onshore ธุรกิจอยู่ในประเทศจีนทั้งหมดเลย
ซี ซี ที วี นี่ย่อมาจากอะไรนะครับ
ซีซี ทีวี Control Volatility ครับ
Control Volatility ไม่ใช่กล้องวิดีโอ
อ่าก็จะมีการควบคุมความเสี่ยง ใช่
อ่าโอเคนะครับอ่ามา
แล้วก็กองที่สามนะครับจะเป็นตัว China Index นะครับอันนี้ก็จะลงบนดัชนี
ครับ
ฟุตซี่ เอ ห้าสิบ ก็เป็นหุ้น top ห้าสิบ ของประเทศจีนก็จะเป็น A share หมดเหมือนกันแล้วก็มีสองทางเลือกถ้าชอบ Active ก็จะมีตัว K-CHINA กับ เค ซี ซี ที วี แต่ถ้าชอบเป็น Passive Fund นะครับเน้นตาม Index ก็จะเป็น K ซี เอช เอ็กซ์ ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจนะครับที่นำมาฝากกันสำหรับรายการ CGS-CIMB Fund Pointer Flagship ของบลจ. เคเอส นะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณแก้วนะครับก็ได้เวลาสมควรนะครับเราก็อาจจะต้องลากันไปก่อนแล้วก็ฝากไว้นะครับกองทุน K-CHINA นะครับสามารถซื้อได้ผ่านทางบล.จะซื้อตรงก็ได้นะอ่ากับบลจ. เคเอส นะครับหรือว่าก็สามารถซื้อผ่านทางบล. CGS-CIMB ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแก้วมากนะครับแล้วเราก็ลากันไปก่อนแล้วก็หวังว่าการลงทุนหุ้นจีนนะครับของเราจะ outperform ได้ในช่วงไตรมาสสองที่กำลังจะถึงนี้ครับสวัสดีครับ